สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณครู
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวหนูจะขออนุญาตสัมภาษณ์คุณครูนะคะ ก็ก่อนอื่นค่ะก็เลย
ค่ะ
จะขอแนะนำ ให้คุณครูค่ะได้แนะนำตัวก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะดิฉันนางสาวพัชริดาอักษรพรหมราชค่ะครูโรงเรียนวัดเวฬุวันค่ะจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ค่ะพอดีว่าวันนี้หนูจะมาขอสัมภาษณ์คุณครูค่ะว่าถ้าอาชีพอื่นค่ะก็ค่อนข้างมีเยอะใช่ไหมคะแต่ว่า
ค่ะ
ทำไมคุณครูถึงมา ทำหน้าที่ตรงนี้ค่ะที่เป็นวิชาชีพของคุณครูค่ะ
ค่ะก็คืออาชีพครูค่ะเป็นอาชีพที่เราใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะว่าอยากทำหน้าที่ครูเพราะว่า ในวัยเด็กเนาะเราก็เคยมี ประสบการณ์เกี่ยวกับทั้งครูดีและครูไม่ดีซึ่งมันก็เป็นแรงบันดาลใจว่าวันหนึ่งเราจะต้องกลายมาเป็นครูที่ดีและทำให้เด็กๆเนี่ยจดจำเราในภาพของครูที่ดีไปตลอดไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอเราได้มาเรียนแล้วก็พอได้มีโอกาสได้มาเจอเด็กๆนะคะความฝันเรามันก็ยิ่งชัดเจนขึ้นค่ะว่าการเป็นครูของเราเนี่ยมันมีอะไรมากกว่าแค่สอนเด็กอะค่ะคือ
ค่ะ
เราเนี่ยต้องเป็น แรงบันดาลใจค่ะให้เด็กๆเนี่ยได้เห็นว่าฉันเนี่ยควรทำอะไรในอนาคตฉันควรเป็นอะไรหรือฉันควรเดินไปทางไหนค่ะเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยค่ะ ผู้ปกครองเนาะเขาก็ไม่ค่อยที่จะมีเวลาในการดูแลลูกเพราะว่าเขาก็ต้องออกไปทำมาหากินซึ่งเด็กก็จะมีเวลาอยู่กับเราตลอดเนาะ
ค่ะ
เขาก็จะมองเราเป็นตัวอย่างอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องทำหน้าที่เป็นทั้งคล้ายๆกับพ่อแม่คนที่สองอะค่ะในการดูแลอุ้มชูเขาให้เขากลายเป็นเด็กที่มีศักยภาพค่ะไม่ใช่แค่เป็นเด็กที่ เรียนเพื่อจบไปแล้วไปทำงานอย่างนั้นนะคะเขาจะได้เป็นเด็กที่มี
ค่ะ
ศักยภาพออกมาเป็น สร้างประโยชน์ให้แก่สังคม แล้วก็ประเทศชาติต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแล้วโดยปกติคุณครูสอนวิชาอะไรอยู่คะตอนนี้
สอนวิชาสังคมค่ะ
อ๋อค่ะ ก็คือจะสอดแทรกเรื่องคุณธรรมเข้าไปโดยตรงในวิชานี้ด้วยเลยไหมคะ
สอดแทรกตลอดค่ะเพราะว่าวิชาสังคมก็คือมีทั้ง5สาระเนาะมันก็จะครอบคลุมอยู่ในทุกเรื่องราวเรียนทุกวันก็จะสอดแทรกทุกวันอย่างเงี้ยค่ะเวลาที่ มีข่าวเหตุการณ์บ้านเมืองอะไรมาเนี่ยค่ะก็จะพยายามอธิบายให้เขาฟังบอกถึงที่มาที่ไปแล้วก็เหตุผลแล้วก็ พยายามชวนเขาพูดคุยแล้วก็ให้วิเคราะห์ตามถ้าเกิดใครที่แบบวิเคราะห์เหตุการณ์บ้านเมืองไปในทิศทางที่อาจจะไม่ถูกต้องตามหลัก เราก็จะชี้นำเขาให้เขาได้คิดตามเองแต่แล้วว่าเราจะไม่แบบ พูดให้เขาเชื่อค่ะแต่เราจะอธิบายด้วยเหตุผลว่ามันมีที่มาที่ไปอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีหลัก
อ๋อ
คุณธรรมยังไงทำให้เราเชื่อได้จริงหรือเปล่าไม่ใช่เขาบอกให้เชื่อก็ต้องเชื่ออย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือสอดแทรกเหตุผลไปด้วยเหมือนมีทฤษฎีแล้วก็มี
ใช่ค่ะจะ ต้องเน้นเหตุผลค่ะเพราะว่าเด็กเป็นวัยตอนนี้มันเป็นวัยที่กำลังจำอะค่ะเราจะต้องมีเหตุผลทุกเรื่องให้เขาได้รู้จักเหตุผลเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยเขาก็จะจำแค่ว่าเขาทำได้นะแต่เขาไม่มีเหตุผลในตัวเองซึ่งปัจจุบันเนี่ยเวลามันเกิดเหตุการณ์ร้ายๆการฆ่าการแทงกันหรือพูดจาไม่ดีใส่กัน
อ๋อ ค่ะ
ทุกอย่าง มันมีเหตุผลแต่เหตุผลของแต่ละคนเนี่ยมันไม่อยู่บนพื้นฐานของคุณธรรมและจริยธรรมอย่างเงี้ยค่ะเราต้องสอดแทรกสิ่งพวกนี้เข้าไปด้วย
ค่ะ โอ้ดีมากๆเลยค่ะฟังแล้ว โอ้ ก็ถือว่าเป็นต้นแบบให้กับโรงเรียนอื่นๆได้เลยแล้วก็เหมือนกับ อ่าพอนักเรียนมาฟังก็จะได้ชื่นใจคุณครูเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณมากเลยนะคะคุณครูที่ให้การสัมภาษณ์วันนี้ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ
ค่ะ